สวัสดีครับ ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการวัดความลึกของดอกยางครับ จุดที่เราสังเกตที่จะวัดก็คือที่ดอกยางอันนี้เป็นยางใหม่นะครับ ที่ยางจะมีจุดสามเหลี่ยมนี้นะครับ จุดสามเหลี่ยมเป็นจุดสังเกต จุดสามเหลี่ยมนี้จะมี 6 จุดครับรอบวงยางจะมี 6 จุด แล้วจากสามเหลี่ยมก็ชี้ขึ้นมาบนดอกยาง ครับก็จะมี จุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้จุดตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่สำหรับเอาไว้วัดความลึกของดอกยาง ครับแล้วก็จะวัดไปอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับ หรือจะเป็นด้านข้างก็ได้ครับด้านข้างนี้ก็ได้ วัดไปตรงนี้ ครับ ครับสำหรับดอกยางรถยนต์ก็คือถ้าเกิดดอกยางที่ต่ำกว่า 4 มิลเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกระยะการเบรกและรีดน้ำน้อยลงครับ ส่วนสำหรับที่ว่ายางควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็มาดูยางฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เป็นยางเก่าสภาพการใช้งานมา เราก็มาดูตรงจุดสังเกตเหมือนเดิมครับตรงสามเหลี่ยม เนี่ยครับ แล้วก็ชี้ขึ้นมา นี่ครับจากสะพานยาง จากยางใหม่ๆใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นดอกยางก็สัมผัสกับถนนไป จนบางลงเท่ากับตัวนี้ ตัวสะพานยางนะครับคือควรเปลี่ยน สะพานยางนี้มีความสูง 1.6 มิลครับ ถ้าบางเท่านี้ก็ควรเปลี่ยนได้แล้วครับ อันตราย ไม่ควรใช้งานต่อ การเปลี่ยนยางที่โตโยต้ายังไงก็ดีกว่าครับยางใหม่มาตรฐานโรงงานผู้ผลิตครับไม่แพงอย่างที่คิดครับ เราฟรีค่าแรงตั้งศูนย์ถ่วงล้อครับมูลค่ากว่า 1,200 บาท ผ่อนยาง 0% สูงสุด 10 เดือนครับ แล้วก็มีแต้มทีเม็กของลูกค้าที่ลูกค้าสะสมไว้เอาไปใช้แลก เป็นส่วนลดได้อีกครับแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ไว้วางใจมาใช้บริการที่ศูนย์ Toyota Khaoyai ของเรา เหมือนสโลแกนที่ว่าโชว์รูมใกล้บ้านมีลูกหลานคอยดูแล ขอบพระคุณครับ